มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับท่านนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยนะครับว่า 1 พฤษภาคมนี้เตรียมเปิดลงทะเบียนแอปพลิเคชันหมอพร้อมสำหรับผู้ที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนโควิด-19 นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการเข้าถึงวัคซีนโควิด-19 ภายใต้แอปพลิเคชันหมอพร้อมของกระทรวงสาธารณสุขว่าจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้เนื่องจากต้องมีการเตรียมเพื่อการเข้าถึงประชาชนทั้งประเทศโดยเร็วนะครับเพราะจะได้ดูตัวเลขว่าประชาชนมีความพร้อมเข้าถึงวัคซีนในจำนวนเท่าใดซึ่งขณะนี้ไทยนำเข้าวัคซีนมาแล้ว 2 ล้านโดสซึ่งในส่วนของวัคซีนที่จะเข้ามาในประเทศไทยได้มีการประมาณการเอาไว้ว่าประมาณวันที่ 24 เมษายนนี้วัคซีนซิโนแวคจะเข้ามาเพิ่มอีก 500,000 โดสพฤษภาคมวัคซีนซิโนแวคก็จะเข้ามาอีก 1 ล้านโดสแต่ว่าต้องรอนโยบายที่ชัดเจนของรัฐบาลจีนก่อนนะครับส่วนวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยก็จะมีการทยอยส่ง 4-6 ล้านโดสและเพิ่มจำนวนในเดือนกรกฎาคมจนถึงสิ้นปีนี้จำนวน 61 ล้านโดสหากบวกวัคซีนทางเลือกที่จะเข้ามาเพิ่มเติมก็เชื่อมั่นว่าจะเพียงพอครับขณะเดียวกันสถาบันวัคซีนก็จะมีการเจรจากับวัคซีนของไฟเซอร์และมีความเป็นไปได้ว่าจะส่งให้ไทยในเดือนกรกฎาคมจนถึงสิ้นปีจำนวน 5-10 ล้านโดสแต่อยู่ระหว่างการพิจารณาใบเสนอราคาและก็เงื่อนไขของการนำเข้าโดยยืนยันรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจในการนำเข้าวัคซีนนะครับ ส่วนแผนการจัดหายาฟาวิพิราเวียที่วันนี้หลายคนเข้าใจว่าประเทศไทยขาดแคลนแต่รัฐบาลได้เตรียมจัดการสำรองเอาไว้แล้วนะครับโดยในเดือนเมษายนและพฤษภาคมก็จะจัดหาเพิ่มเติมอีก 2 ล้านเม็ดและพฤษภาคมถึงมิถุนายนอีก 1 ล้านเม็ดและเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมอีก 500,000 เม็ดเพื่อให้ครบ3 ล้าน 5 แสนเม็ดซึ่งวันนี้ยืนยันว่าเพียงพอในขั้นต้นสำหรับการรักษาครับแล้วก็จะต้องประเมินสถานการณ์รายวันแล้วก็เตรียมความพร้อมเสมอนะครับประชาชนก็วางใจได้นะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ